ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ມື້ນີ້ຊິມາຕຳມະເຂືອສູ່ກິນວ່າຊັ້ນ ມື້ນີ້ຊິພາທຸกคนมากินข้าวแลงเนาะ เมนูก็คือป่นมะเขือนั่นเองเนาะ อ่ะ ทุกคนก่อนสิไปรับชมก็ฝากทุกคนกดไลค์ก่อนเนาะ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจก่อนเข้าไปรับชมคลิปของเฮาเนาะ มาระดับแรกข้อยก็สิมาพาทุกคนมาเก็บมะเขือก่อนเนาะ มื้อนี้ก็สิครึ้มๆในท้องฟ้ากะยังใครแต่บดยังบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสามบ่แม่นประมาณ <laughs> สี่โมง สามโมงว่าซั่น สี่โมงแลงเนาะ นี่ ต้นมะเขือของเราก็สามสี่ต้นเนาะ กำลังมากเลยทุกคน กำลังงามเลย เป็นมะเขือเปราะเนาะ ครบจะกรอบๆเลยแหละทุกคน ซื้อตลาดเนาะ ซื้อประมาณอันถุงหนึ่งนี่แหละเขาเจ้าเฮ็ดเป็น มันมีสองสามต้นเนาะ ปลูกมันก็หลายแหละ มันตายยังเหลือแต่สี่ต้นเนาะทุกคน มีห้าหกต้นพุ่นละ มาแยกออกโบกก็ได้ยังเหลือสี่ต้น สามต้นนี่ก็งามสุดนี่ก็ได้มาประมาณนี้เลย ก็สิมาเก็บมักถั่วต่อเลยเนาะ มักถั่วก็พอดีแก่เลยเก็บไปไว้ เอาไว้กินแน่แล้วก็เอาไว้กับมื้อนี้เลย ไว้กินกับตำเนาะ ตำมะเขือเฮา ป่นมะเขือเฮา ว่าตำว่าซั่น ป่นมะเขือ พูด เออบ่แม่น <laughs> เว้าผิดๆถูกๆเด้อทุกคนเด้อ มะถั่วก็ยาวแฮงทุกคน เพราะว่ามันออกใหม่จั่งซี้นะ มันโคตรยาวเลยแหละ แมงไม้ก็บ่ทันมาเนาะ มันยังบ่ทันรู้ตัวมดตัวหยังฮะ พอโดดๆไปจักหน่อยพู้นแหละ จักแมงมาแต่ไสทุกคน มาแต่ไสมากินหมักถั่วเด้อ ประมาณมันมากได้ประมาณปานกลางแล้วมันเริ่มแบบบ่มากหลายแล้วก็จักมดจักแมงแล้วมันหอมจะบอกมาตอม คือต้นก่อนๆทางหลังข้อยนะ แต่ว่าโตเราโปะปลูกใหม่จั่งซี้นะมันยังบ่ทันมานี่ มักถั่วนี่ก็บางเทื่อหลายก็ไปขายเนาะ ขายให้แม่ค้าประจำที่เราไปกินข้าว กินข้าวร้าน ร้านกินข้าวต่อหน้าบ้านนี่แหละ ร้านอาหารตามสั่งเนาะ เพิ่นก็รับซื้อ เราก็ไปกินข้าวแล้วก็ขายให้เพิ่นพร้อม เพราะว่ากินบ่ทันเดะมักถั่วก็เราปลูกเนาะ นี่ก็ว่าสิขยายอัน อ่า ปลูกถั่วทางหลังฮะ ว่าสิขยายปลูกถั่วอยู่ ถ้าว่ามันได้ดีอะนะ ก็สิลองปลูกมันก่อนทุกคนเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย อันเด็ดแต่ละเทื่อก็ประมาณกำมือกำมือสินะ นี่ก็มาผักกาดตดเนาะ มื้อนี้สิบ่ได้มาเอาผักกาดตดนี่ นี่ผักอีตอกผักอีตู มันมีแมงมากินอยู่ บ่ได้ฉีดอิหยังเนาะ แมงไม้มากินผักกาดนะ อันนี้ก็เป็นผักหอมลาบเนาะ ผักหอมเสริมนี่แหละ เอามาแต่ลาวเนาะ ไปสะหวันนะเขตเนาะ ก็เลยเอามาปลูก ก็ได้ต้นเดียวนี่ กิน ลืมเอามาแล้วลืมปลูกเนาะ จนสิเน่าแล้วค่อยจึงเอามาปลูก เดี๋ยวก็สิขยายพันธุ์แล้วทุกคน เดี๋ยวสิได้อัน มันออกจากหน่อยสิได้ขยายออกเลย นี่ก็ได้กินย้อนแล้วนี่ โคตรมักเลยผักหอมลาบแบบนี้ แต่อยู่ไทยบ่มีเด้ หาซื้อตลาดแล้วมันบ่มีจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยซื้ออยู่ลาวมาปลูก อันนี้ผักหอมอันนี้ก็มีอยู่ไทยนี่ ข้อยบ่มักปานใด มันขิวเนาะทุกคน มันหืนแล้วก็ขิวโพด แต่ก็ใช้แทนได้อยู่ ถ้ามันบ่มีผักหอมอันนั้นนะ นี่ ซื้อมาปลูกตอนนั้นเนาะ แล้วก็ได้ปีปลายแล้วมันแพร่ออกมาเขามาหลาย ค่อยตัดทิ่มก็หลาย บ่ค่อยได้กินมันเนาะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าผักอิหยังบ่ น่าจะกินได้ทุกคน เพราะว่ามันหอมคล้ายๆกับผักอันนี้เลย คล้ายๆกับอันผักหอมเสริมนี่แหละ กลิ่นมันนะนะ มันขึ้นมาได้แนวใดก็บ่รู้เนาะ ถ้าอีกค่อยว่าเบี้ยไม้ธรรมดา แล้วก็มาแวะเก็บมะเขือขาวไปให้หมู่ แล้วก็เลยเห็นตั๊กแตนใหญ่ๆเลย ถ้าคนมักนี่เอาไปกินแล้วนี่ แต่ข้อยบ่มักกินเนาะ นี่ ตั๊กแตนนี่ใหญ่ส่ำ แต่สิส่ำนิ้วมือทุกคน หลายแฮงได้แถวนี้นะ มันมักมาเกาะแมงหมอกแมงไม้ที่ผักพืชที่เราปลูกนั่นแหละ มะเขือนี่ก็บ่ค่อยได้กินเนาะ มะเขือขาวนี่ มีแต่ปลูก บ่ได้ปลูกหรอกทุกคน แต่ แต่ก่อนน่ะ เออ สิมาเล่าให้ฟัง <laughs> แต่ก่อนนะข้อยซื้อมาตลาดนะต้นเดียวเนาะ คิดว่ามะเขือธรรมดา ปลูกไปปลูกมาก็เป็นมะเขือขาวเนาะ ก็เลยเอาปะไว้อยู่นั่นเนาะ เลยมันสุกมันหล่น แล้วก็เลยเบี้ยมันไปกระจอกกระจายแถวนี้ อันต้นนี้ก็คือข้อยบ่ได้ลกทิ่ม ก็เลยเอาไว้คืนจั่งซี้เลยสองต้นเนาะ นี่เหลือสองต้นนี่แหละ จากนั้นข้อยก็เลยบ่ปลูกเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยได้กิน อันนี้ก็ปิดไปให้หมูเนาะ ไปให้โตหยังกิน ย้านอันไปขายก็ย้านเขาเจ้าบ่ซื้อดอก มะเขือขาวอะนะ ก็เลยบ่ปลูกเนาะ นี่บัดนี้ก็สิมาเริ่มเนาะ เริ่มล้างพืชพันธุ์เฮานี่มะเขือเฮาก็ได้ ว่าไปให้หมู่ว่าซั่นเอามาบ้านก่อน บ่บ่ให้หมูก็บางเทื่อก็ถ้าบ่มีอันมะเขืออันเปราะแต่ก่อนก็กินกินคือกันมะเขือขาวหั้นเอาพันใส่ตอกใส่ตำเนาะ ก็แซ่บคือกันต่างแต่ว่ามันเป็นสีขาวกับมันบ่กรอบเท่านั้นแหละ มันบ่หวานปานใด ถ้าเรากินสดหั้นนะมะเขือขาวนะบ่คือมะเขือลายเนาะบ่คือมะเขือเปราะ ก็สิมาเติมน้ำตัวค้างเนาะเพื่อสิอั่น ต้มต้มก่อน ต้มมะเขือ ถ้าเราอั่น ตัวนี้ก็เอาแก่จักหน่อยแล้วเนาะถ้าเราไปเผานี่มันจะแซ่บกว่าทุกคน แปลว่าไปหมกอะนะไปจี่มะเขือหั้นนะเอามาตำอะแซ่บกว่าต้มเดะ แต่อันนี้ก็บ่มีเตาเนาะ ก็เลยย้านมันสุกช้าที่ว่าจี่ใส่ถาดก็ ไปคั่วใส่ก็ก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้เนาะต้มเอา ก็แซ่บคือกัน แต่ก็แซ่บคนละแบบเนาะ ตอนแรกๆเพิ่นตอนแรกๆอะนะว่าสิเฮ็ดกินคนเดียวว่าสิบ่ตำหลายว่า ท้าวเพิ่นก็อยากนำก็เลยเพิ่มมะเขืออีกจักหน่อย นี่ส่วน พืชผักของเราเนาะก็สิมาเริ่มปลูกอ่า <laughs> จี่มะเผ็ดเนาะกับหัวบัวไปตำทุกคน <laughs> เว้าก็ถูกบ่ถูกแหน่ และแล้วมะเขือเราก็ สุกพอดีทุกคน เนาะ มะเผ็ด ผักบัวก็สุกพอดีครับบัวก็ ก็สิจี่ใส่ผ้าถาดนี่แหละคั่วๆใส่แต่ละเทื่อก็เฮ็ดจั่งซี้เลย แล้วก็สิมาเริ่มตำกันเลยทุกคน แล้วก็สิปรุงรสด้วยเกลือ กับแป้งนัวเนาะแป้งนัวก็แรกๆว่าสิบ่ใส่หลายก็ย้านมันบ่นัวใส่อีกทุกคน แล้วก็สิมาเริ่มตำเนาะทุกคนเนาะ ตำโจ๊ะๆโจ๊ะๆเลยนี่ ครกอันนี้จะแม่นมันจะแม่นแบบ สะใจดีมันแหลกดี เพราะมันหนักเดะ หนักทั้งสากหนักทั้งครกนี่แหละยอจน ถ้าอายุดำ สี่ห้าปีนี่ยังยกบ่ขึ้นข้อยว่า หนักแรงขนาดข้อยก็ยังอึบขึ้นอึบลง ก็สิมาเริ่มตำมะเขือกันเลยเนาะใส่มะเขือแล้วก็ตำเลย มะเขือก็ยังร้อนยังมีควันมีอายอยู่ทุกคนเลย ต่อมาก็สิใส่ผักหอมเนาะผักหอมเสริมผักหอม บัวผักหอมป้อมมื้อนี้บ่มีทุกคนถ้ามีผักหอมป้อมก็สิแซ่บสิหอมขึ้นไปอีกเนาะ โคเลให้มันเข้ากันทุกคน แล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟ ก็จะประมาณนี้เลย บ่ต้องกินหยังหลาย บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายเนาะ อาหารแลงมื้อนี้ก็จะประมาณนี้ เฮ็ดง่ายๆเนาะตามภาษาเนาะ กินแบบแบบนี้แล้วค่อยมัก ท้าวเพิ่นก็จ้ำเอาเด้อ มาทุกคนกินข้าวนำกัน ข้อยสิบ่ได้เว้าแล้วข้อยคุยเอาแล้วข้อย ข้าวแลงมื้อนี้เนาะ นี่ข้อยบอกคุยจั่งคุย ก็สิมีหมักแตงเนาะ หมักแตงก็หมดเทื่อสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่ารื้อคลังมันแล้ว ปลูกใหม่แล้ว อืม แซ่บเลย ปกติท้าวเพิ่นบ่กินได้นี่ข้าวแลง มื้อนี้ก็จักอิหยัง จักอิหยังบุ คิดมื้อบางเทื่อ บางเทื่ออาหารแซ่บก็กิน อาหารบ่แซ่บเลาก็บ่กิน ถ้าเป็นเนื้อเป็นหยังก็บ่กิน เพราะว่าย้านตุ้ยเพิ่นว่า
อร่อยหรือไม่อร่อย
บัดข้อยเดะกินแท้กินว่าก็บ่เห็นตุ้ยเนาะทุกคนเนาะ
อร่อยหมด อืมอร่อย
สายตาขออภัยในกล้องเนาะ บ่ได้เห็นหน้าเห็นว่าสิถ่ายหน้าผัดบ่เห็นของกิน ว่าสิถ่ายของกินผัดบ่เห็นหน้า ก็เลยถ่ายเอาของกินดีกว่า เพราะว่าหน้ามันบ่เป็นตาเบิ่งเนาะ
คนไทยเขาใส่ปลาร้าใช่ไหม
อืม
อืม
ข้าวแลงมื้อนี้ก็
ใส่ปลาร้า
ง่ายๆเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ตำมะเขือ บางมื้อ บางมื้อก็ต้มไข่เนาะ แบบง่ายๆเลยข้อย บ่ได้มักยอกมักยากอิหยัง <laughs> สมพอจั่งบ่ตุ้ยนำหมู่เนาะ กินแต่แบบนี้ กินจุกินแจ่วจั่งซี้ล่ะข้อยนะ ยัดเข้าแบบจุๆเลยเนาะ แต่ละคำข้อยเฮ็ดแบบคำใหญ่ๆโลด เพราะว่าย้านมันบ่เบิด <laughs> เพราะว่าย้านตำมะเขือบ่เบิดเดะ ก็ต้องเฮ็ดคำใหญ่ๆ ข้าวก็สิเบิดติ๊บแล้วทุกคน กินไปกินมาเพิ่นก็อิ่มเนาะ เพิ่นกินข้าวน้อย สามสี่คำ ก็อิ่มแล้วแต่ก็ตุ้ยเนาะโอ้ยกูละกำลังงงคำว่าตัวเองกินหลายแล้วบ่ตุ้ยนี่นะอยากตุ้ยก็บ่ตุ้ยกินอิหยังก็บ่ตุ้ยกินโปรตอกโปรตีนอิหยังก็มาเสริมก็บ่ตุ้ยทุกคนยอมแล้ว นี่จะเป็นโซเลยโซอิหยังกินเข้าไป <laughs> ของรสชาติคุ้นเคยนะ ถ้าเราซื้อกินก็บ่สะใจกับเฮ็ดเองเด้ทุกคนนะ เพราะว่าเราเฮ็ดเองเราจะรู้ว่าเรามักแบบใดหั้นนะ ถ้าสมมุติว่าไปสั่งในร้านแบบซี้นะ ไปอ่าสั่งเขาเจ้าเว้าหลายเทื่อข้อยก็เกรงใจเนาะ สิว่าบ่เอานั่นบ่เอานี่ใส่นั่นใส่นี่ก็ย้านเขาว่าเรื่องมาก ย้านเขาว่าหลายเรื่องซี้นะ ก็เลยเฮ็ดกินเลยถ้ามีของกินจั่งซี้ก็อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเนาะ
อ่าคำสุดท้าย
นี่ อันนี้ก็เป็นคำสุดท้ายแล้วก็สิร้อนๆแน่มื้อนี้เหงื่อหอกเหงื่อบ่ได้เปิดพัดลมเนาะอ่ะไปก่อนแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะฝากติดตามด้วยเด้อ